กัมพูชาใช้สหภาพยุโรปเป็นช่องทาง ส่งสัญญาณให้นานาชาติเชื่อว่าให้ความสำคัญกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยสื่อมวลชนกัมพูชาเมื่อ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานอ้างท่าทีนายหลีทุต รัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชา และประธานสำนักงานปฏิบัติการ และช่วยเหลือเหยื่อทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา Cambodian Mine Action and Victim Assistance Authority หรือ ซี เอ็ม เอ เอ ที่หารือกับนายอีกอร์ ดริสแมน เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำกัมพูชาเมื่อ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายหลีทุตส่งสัญญาณให้นานาชาติเชื่อว่ากัมพูชาให้ความสำคัญกับปฏิบัติการการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนกัมพูชาไทย ตามข้อริเริ่มที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาทำข้อตกลงกับฝ่ายไทยและยังคงปฏิบัติการร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง โดยการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของชาติ แต่นายหลีทุตระบุว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างกัมพูชากับไทย ทำให้กัมพูชาไม่สามารถปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้ เฉพาะอย่างยิ่งการปะทะเป็นระยะเวลา ห้า วัน ระหว่างกัมพูชากับไทย นายดริสแมน เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำกัมพูชา เคยแสดงความเห็นต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาไทย ระหว่างลงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง เมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และให้ความสำคัญกับการทูตเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน รวมทั้งให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ การที่กัมพูชาเลือกใช้สหภาพยุโรปเป็นกระบอกเสียง ส่งออกไปยังประชาคมระหว่างประเทศ ว่ากัมพูชามีปฏิบัติการ กวาดล้างทุ่นระเบิด เนื่องจากสหภาพยุโรปให้การสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชา ด้านปฏิบัติการ เก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อเปลี่ยนพื้นที่สงครามให้เป็นพื้นที่ชุมชน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตลอดจนสนับสนุนบทบาทรัฐบาลกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ ด้วยการให้ความช่วยเหลือกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุม เสียมราฐอังกอร์ Summit on a Mine Free World เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.